ครับ สวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม มาเจอกันอีกคลิปครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับไปส่งของครับ ดูครับ ช่วงนี้กำลังลงไร่ลงสวนครับกำลังเริ่มเพาะปลูกครับ ดูถนนหนทางครับ มีรถ วิ่งสวนตลอดเส้นนะครับ แต่ว่า เส้นนี้เป็นเส้นที่ว่า ไปสวนไปไร่นะครับโหแต่ถนนนี่สุดยอดเลยครับ ถนนดีครับ จะไล่มัน ไร่ข้าวโพด อันนี้ก็รับซื้อมันครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ ขนาดเกือบ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงแล้วครับ อากาศยังแบบเหมือนฝนจะตกครับฟ้าหลัวๆครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ สุดยอดแล้วครับ สุดลูกหูลูกตาครับภูเขาครับ นี่มาเจอรถหล่อครับ รถดินครับ เมกาเมกา นี่ออกมาอยู่ตาม สวนตามไร่ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ไถเต็มนะครับกำลังลงสวนลงไร่อันนี้ไร่มันสำปะหลังครับ แถวนี้เขาทำไร่เยอะครับอำเภอพบพระครับ นี่กระหล่ำยังปลูกได้อยู่นะครับสวนกระหล่ำครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ยังปลูกกระหล่ำได้อยู่ครับ เดือนเมษาแล้วเนาะ ปกติทาง ภาคอีสานนี่ ปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยเย็นแล้ว แต่ว่าข้างบนนี้ยังปลูกได้อยู่ครับ เช้าเช้ายังมีหนาวๆอยู่ครับ แต่ว่ากลางคืนก็ร้อนหน่อยครับ ถ่ายให้ดูครับ เผื่อเจอช็อตเด็ดครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ จะมีสาวๆสวยๆให้ดูไหมหรือยังไง <laughs> ถ่ายพี่น้องได้ชมด้วยกันเนาะ จะมีรถรถหินครับ วิ่งทั้งวันครับ ถนนนี่ดีครับรถไม่ค่อยมีครับโล่งๆครับ นี่ไปลงของเพิ่งเสร็จครับก็เลยถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูด้วยกันนะครับ บรรยากาศนี่โอ้สุดยอดครับ ป่าเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยครับ ยอดนะครับ อีกประมาณอีกสองเดือนนี่โอ้เขียวขจีเต็มนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบครับ อันนี้เขากำลังเริ่มครับอันนี้ก็ลุยครับ ปลูกลุยครับเต็มเลยครับ เขียวครับประมาณอีกสองเดือนนี่เขียวหมดนะครับช่วงนี้เขากำลังไถกำลังอะไรเนาะ ใครที่มีน้ำรดก็ปลูกทั้งปีครับ สุดยอดบรรยากาศครับโอ้ดูดูภูเขาครับ สุดยอดเลยครับ น่ะนึกว่าสาวๆไม่ใช่ละ <laughs> อาจจะถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูด้วยกันนะ <laughs> สาวๆไม่มีให้ถ่ายครับ โอ้ดอกคูณ ดูดอกคูณครับ โอ้โห เต็มต้นแล้วครับ อยู่ป่านะครับเนี่ย โอ้โห เหลืองสวยจริงๆครับ อุบัติเหตุครับ เกิดได้ทุกเมื่อครับ โปรดระมัดระวังกันด้วยครับ เส้นบ้านร่วมไทยสามครับ คีรีราชครับ โอ้ ลงข้างถนนเลยครับ ขับรถระมัดระวังกันด้วยครับ ผมขอให้ปลอดภัยครับ โอ้โห คนเต็มเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ